สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในเรื่องของการเขียนนะคะ วันนี้จะเรียนในเรื่องที่สามนะคะ ในเรื่องของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเราจะทบทวนกันก่อนนะคะ แล้วก็แผนภาพความคิดเพื่อใช้ในการพัฒนางานเขียนนะคะอ่ะเราเรียนมาดูในเรื่องของแผนภาพโครงเรื่องก่อนนะคะ แผนภาพโครงเรื่องนะคะ ใช้ในวันการวางโครงเรื่องนี้เป็นการทบทวนนะคะลูกนะคะ ก็จะมีตัวละครฉากก็คือสถานที่นะคะ ฉากก็คือสถานที่ อ่าแล้วก็ดำเนินเรื่องนะคะ การดำเนินเรื่องตามลำดับขั้นเหตุการณ์นะคะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องจะต้องเรียบเรียงงานเขียนก่อนนะคะ ที่ผู้เขียนจะเห็นโครงเรื่องทั้งหมดนะคะ สามารถเรียบเรียงขยายเป็นงานเขียนได้นะคะ มีรายละเอียดดังนี้เลยอ่าเราเรียนดูอันนี้เลยค่ะ มีขออนุญาตลบนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นเนาะ อ่ะนะคะอันนี้เป็นเรื่องของอีกากับสุนัขจิ้งจอกนะคะ เรื่องของอีกากับสุนัขจิ้งจอกหนึ่งเลยค่ะ จะต้องมีชื่อเรื่องเห็นไหมคะ มีตัวละคร มีฉากหรือสถานที่นะมีแนวคิดของเรื่อง มีปัญหานะคะ อันนี้คือแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ที่นักเรียนสามารถนำมาเขียนเป็นแผนภาพใยแมงมุมได้นะคะ เรามาสามารถนำมาเขียนได้นะนะคะ เหตุการณ์นี่ก็คือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของเรื่องนะคะอ่ะนะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ